สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดเลยครับ และตอนนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ผีตาโขนอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเลย ที่จะได้เล่าเรื่องราวความ Amazing Thailand และประเพณีวัฒนธรรมที่น่าสนใจของจังหวัดเลยครับ แล้วนี้เราจะพาทุกคนนะครับบุกเข้าไปชุมชนกับวิสาหกิจชุมชนภูคำถึงกรรมวิธีการผลิตผงแกงใบย่านาง ที่เต็มไปด้วยภูมิปัญญา และนวัตกรรมที่น่าสนใจถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้เราได้บุกเข้ามาในชุมชนวิสาหกิจชุมชนภูคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและด้านข้างของผมนั้นก็คือผู้ประกอบการที่ทำอาหารที่เข้าร่วมโครงการดีๆแบบนี้ครับเราไปทำความรู้จักร่วมกันครับสวัสดีครับพี่นุ่นพิสิทธิ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยครับอยากให้แนะนำตัวให้เราได้รู้จักกันหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพนมพรโพคำสอน ประธานวิสาหกิจชุมชนโพคำค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายชลสิทธิ์ภูคำสอนครับอยู่ในกลุ่มสมาชิกวิสาหกิจชุมชนภูคำครับ
ก่อนอื่นเลยครับอยากให้พี่ได้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าที่มาที่ไปของวิสาหกิจชุมชนภูคำครับมีเรื่องราวเป็นมาอย่างไรครับ
ก็เริ่มแรกนะคะ ก็คือว่าเรา สุขภาพไม่ดีนะคะ ป่วย ก็เลยคิดว่าใช้สมุนไพรแล้วก็อาหารมาดูแลสุขภาพเราค่ะ เริ่มแรกก็คือเราจะปลูกก่อน ปลูกจำหน่าย ทีนี้ผลปรากฏว่าของสดน่ะมันอยู่ได้ไม่นาน ก็เลยหันที่มาแปรรูป
แล้วภายในศูนย์วิสาหกิจของเราครับพี่มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่เราได้มีการพัฒนาและขับเคลื่อนภายในศูนย์ของเราครับ
โอ้ เยอะเลยค่ะ ตั้งแต่ต้นน้ำ ก็คือว่าในเรื่องของวัสดุปลูกนะคะ วัสดุปลูกอย่างมูลไส้เดือน อย่างดินปลูกอย่างนี้นะคะ พีทมอสเราก็ทำเองในการจำหน่าย แล้วก็มาเป็นผลิตภัณฑ์อย่างเช่นพวกชาสมุนไพร ตรงนี้เราก็จะมีอยู่5ชานะคะ นอกจากนั้นก็จะมีที่ว่ารวมเซตก็คือแกงขี้เหล็ก กึ่งสำเร็จรูป แล้วก็จะมีผงแกงอ่อม กึ่งสำเร็จรูป ผงแกงใบยะนาง ที่สะดวกที่สุดก็คือเคลโรยข้าวค่ะ ที่มี3สูตร สูตรต้นตำรับสูตรงาสามสหาย แล้วก็สูตรน้ำพริกข่าค่ะ
และจากผลิตภัณฑ์ในวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเรามีหลายตัวมากๆเลยครับไม่แน่ใจว่าพอเข้าร่วมโครงการ KBO ของกรมการพัฒนาชุมชนแบบนี้ได้เลือกผลิตภัณฑ์อะไรครับและอะไรคือแรงบันดาลใจในการเลือกผลิตภัณฑ์ตัวนั้นเพื่อเข้าการคัดเลือก KBO ระดับประเทศครับ
สำหรับกลุ่มเรานะครับ มีสินค้าหลายตัวแล้วเราก็ตกลงกันว่า เราจะเลือก แกงขี้เหล็กสำเร็จรูปนะครับเพื่อเข้าไปพัฒนาให้ทางอาจารย์ทางผู้เชี่ยวชาญพัฒนาให้ เพราะว่ามันสามารถที่จะ จากลูกค้านะครับสามารถที่จะเปลี่ยนเมนูได้หลายๆเมนูเพิ่มมากขึ้นจากแกงขี้เหล็ก เราก็เลยคุยกันว่าถ้างั้น จะขอใช้เป็นแกงใบย่านางครับ สำหรับทำไมถึงเลือกแกงใบยะนางก็คือแกงใบยะนางสามารถทำเมนูได้หลากหลายเช่นแกงผักแกงรวม แกงเลียง แกงซัวของอีสานก็ได้นะครับ
พี่นุ่นพิสิทธิ์ครับอยากให้เล่าให้เราฟังหน่อยครับว่าวิธีการทำผงแกงใบย่านางเนี่ยมีขั้นตอนอย่างไรนะครับเราอยากจะเข้าไปดูว่าของน่ารับประทานแบบนี้เรามีการทำและขั้นตอนอย่างพิถีพิถันอย่างไรครับ
ก็จากเริ่มแรกนะคะเราก็เก็บใบย่านางสดก่อนช่วงที่เก็บนะคะเราจะเก็บช่วงเช้าเพราะว่าพูดง่ายๆเหมือนว่ามีรสชาติที่ดีนะคะใช้ใบกลาง คือไม่แก่และไม่อ่อนเกินไปนะคะเอามาล้างให้สะอาด ผึ่งให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะจากนั้นเราก็จะมาหั่น คือมาซอยเราจะมีเครื่องสไลด์ซอยอะค่ะ ที่ซอยก็คือว่าเวลาเราไปทำให้แห้งเขาจะได้แห้งเสมอกัน แห้งเสมอกันทีนี้เราก็จะใส่ตะแกรง นำเข้าโดมตาก นะ โดมตากเราจะใช้โดมตากที่ทึบแสง ค่ะ ที่ทึบแสงเพราะว่าเราจะใช้แค่อุณหภูมิของเขาคือที่40 องศาแต่เราไม่ใช้แสงเพื่อว่าคงความเขียวของผงใบยะนางค่ะ ผึ่งให้แห้งสัก 2-3 วันนะคะจนกว่าเขาจะแห้งอะค่ะเราจะเช็คขั้นตอนที่ว่าเขาแห้งคือเราจะกำที่เนื้อวัตถุดิบถ้าเขากรอบก็แสดงว่าโอเคแล้วจากนั้นเราจะเข้าเครื่องปั่นครั้งที่1คือบดให้หยาบก่อนค่ะ ขั้นที่2ก็คือบดให้มันละเอียดขึ้นนิดนึงค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายก็คือว่าเราจะบดให้ละเอียดมากที่สุด ค่ะเพื่อที่จะนำไปเป็นผงแกงได้เลยค่ะเราจะใช้เครื่องปั่นอยู่3เครื่องค่ะ
หลังจากปั่นเรียบร้อยแล้วครับพี่นุ่นพิสิทธิ์เราไปทำอะไรต่อครับ
พอได้เป็นผงมาแล้วนะคะเราก็นำวัตถุดิบที่เป็นผงทุกตัวค่ะมาปรุงตามสูตรของเราปรุงเสร็จแล้ว
สำหรับการบรรจุภัณฑ์นะครับเราก็จะนำผลิตภัณฑ์ที่ปรุงเสร็จแล้วไปอบผ่านเครื่องอบลมร้อนครับผมประมาณสัก 20 นาทีเพื่อไล่ความชื้นนะครับแล้วก็บรรจุในซองฟอยล์นะครับซองฟอยล์ก็จะมี2ขนาดคือมีขนาด 20 กรัมคือเป็นผงแกงอ่อม สำหรับ 30 กรัมก็จะเป็นผงใบยะนาง พอบรรจุในซองฟอยล์เสร็จก็จะบรรจุในซองกระดาษเป็นซองใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตัวนี้สามารถเก็บได้1ปีโดยใช้อุณหภูมิห้องครับไม่ต้องใช้ตู้เย็นก็ได้ แต่ก็ให้ห่างความชื้นนะครับเป็นที่เก็บให้เหมาะสมครับผม
อยากจะให้ลองเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าจุดเด่นที่สำคัญเลยครับของผงแกงใบย่านางนั้นคืออะไรครับ
สำหรับใบย่านางของเรานะครับนอกจากจะคัดสรรจากสิ่งที่ดีแล้วการปลูกที่ดีแล้วและวิธีการเก็บที่ดีแล้วนะครับ สรรพคุณก็มีฤทธิ์เป็นยาเป็นสมุนไพรเป็นสมุนไพรโบราณเรานะครับตัวเนี้ย แล้วของเราก็สามารถนำไปแกงได้ทุกที่ไปแกงในกรุงเทพในต่างประเทศก็จะได้รสชาติของแกงพื้นบ้านเรานะครับเหมือนดังที่เราเคยกินในอดีตหรือว่ากินที่บ้านเราถ้าปรุงในหม้อก็ไม่ต้องเตรียมเลยครับแค่มีผักที่เรามี ในตู้เย็นนะครับนำมาแกงได้เลย1ซองจะได้1ถ้วยพอดีนะครับผมจะง่ายมากไม่ต้องไปเตรียมอะไรเลยสะดวกมากครับ
และมาถึงข้อสำคัญเลยนะครับ รู้สึกอย่างไรบ้างครับกับการที่ได้รับรางวัลนี้ที่เราได้เป็น1ใน 8 ในทีมระดับประเทศของ KBO ในปีนี้ครับ
เหนือความคาดหมายมากค่ะมันเกินคาดจริงๆอะค่ะคือความตั้งใจของเราคือว่าเราอยากผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดี เพื่อให้ผู้บริโภคได้ใช้ค่ะไม่คิดว่าจะได้รับรางวัลจริงๆค่ะดีใจสุดๆ <laughs> ดีใจมากแล้วก็มันดีอย่างหนึ่งก็คือว่า รางวัลนะคะการันตีผลิตภัณฑ์ของเราด้วย
อยากให้พี่นุ่นพี่สิทธิ์เล่าให้เราฟังหน่อยครับถึงประสบการณ์ในการเข้าแข่งขัน KBO ระดับประเทศที่เมืองทองฮอลล์ใหญ่มากเวทีกว้างมากและกรรมการนั้นเข้มข้นสุดๆเลยนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับในวันนั้นครับ
สำหรับการเข้าประกวดครั้งนี้ครับที่เราได้ขึ้นรับรางวัลบนเวทีแล้วก็มีการตอบคำถามจากคณะกรรมการนะครับ มีความตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าเราเองก็ยังไม่เคยได้ขึ้นเวทีระดับนี้มาเลยครับก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกสำหรับการตอบคำถามก็จะมีทางโค้ชนะครับทาง จากจังหวัดเราก็ได้จัดเตรียมแล้วก็ คุยกันจากประสบการณ์ที่เราทำ นะครับก็สามารถที่จะตอบคำถามผ่านกับทางคณะกรรมการไปได้นะครับผม แต่ก็ภูมิใจครับถึงตื่นเต้นก็ภูมิใจครับ
อยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนครับเราเนี่ยมีการวางแผนเรื่องของการตลาดเรื่องของแผนในอนาคตครับไว้ว่าอย่างไรบ้างครับ
คือด้วยความตั้งใจนะคะจะทำเป็นเซตแกงไทยเลย ค่ะ ตอนนี้เราได้ผงแกงอ่อมแล้วได้ผงแกงใบยะนางแล้วก็ยังมีตัวผงแกงซั่วอีกตัวหนึ่งนะคะที่จะบ่งบอกให้ว่าแกงเนี้ยเป็นของคนเมืองเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของการหาลูกค้าคือเราก็หาลูกตลาดเพิ่มนะคะนอกจากว่าในจังหวัดเลยเราในประเทศแล้วก็อยากได้ลูกค้าต่างประเทศเพิ่มขึ้นนะคะ
ของดีๆแบบนี้น่าซื้อแบบนี้ครับอยากจะให้บอกคุณผู้ชมหน่อยนะครับว่าหาซื้อได้ที่ไหนบ้างครับทั้งออนไลน์และออฟไลน์ครับ
ถ้าออนไลน์ก็เพจ Facebook นะคะเพจก็เพจภูคำค่ะ ภูคำภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็มี Facebook พนมพรภูคำสอนค่ะชนสิทธิ์ภูคำสอนค่ะใน Facebook
ทางด้านออฟไลน์นะครับจะมีร้านขายที่เมืองเลยก็มีร้าน OTOP เมืองเลย ร้าน OTOP Trader เมืองเลย ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับวิทยาลัยอาชีวะจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็จะมีร้านที่จะเปิดใหม่ก็จะเป็นของฝากเมืองเลยครับอยู่ใกล้สทวีพันธ์ติดถนนสี่เลนแล้วนะครับ แล้วบางต่างอำเภอก็จะมีที่ร้านเจ๊กิมอำเภอภูกระดึงนะครับผม สำหรับที่สุดท้ายก็จะเป็นของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนภูคำของเราครับที่นี่เลยครับผม
และสุดท้ายนี้ครับอยากให้พี่นุ่นและพี่สิทธิ์นะครับได้เป็นตัวแทนของวิสาหกิจชุมชนภูคำครับอยากจะขอบคุณใครบ้างครับกับการที่ได้รับรางวัลและประสบความสำเร็จในปีนี้ครับ
โอ้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพัฒนากรอำเภอนะคะ พัฒนาการจังหวัดค่ะ แล้วก็จะมีหน่วยงานภาคีนะคะ
ก็ขอขอบคุณทางอาจารย์มหาลัยราชภัฏเลยที่ทำงานวิจัย ผงใบยะนางให้เรานะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ ขอขอบคุณทางกรมการพัฒนาชุมชนนะครับซึ่งให้รางวัลให้เราแล้วก็มีเงินทุนให้เราเพื่อนำมาพัฒนาต่อยอดได้อีกครับ
และนี่นะครับคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผงแกงใบย่านางของวิสาหกิจชุมชนภูคำครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้ประกอบการที่มาเล่าให้เราฟังในวันนี้นะครับขอบคุณพี่นุ่นและพี่สิทธิ์มากครับขอบคุณมากครับและนี่นะครับคือเรื่องราวดีๆนะครับของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในฝั่งของผู้ประกอบการเดี๋ยวเรานะครับจะไปฟังในส่วนของหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนอย่างหน่วยงานภาครัฐกันบ้างครับ
สวัสดีครับผมคมสิทธิ์สุริยวรรณนะครับเป็นพัฒนาการจังหวัดเลยนะครับ สำหรับ ความภาคภูมิใจของจังหวัดเลยนะครับที่เรามีผลิตภัณฑ์ที่เข้าไปสู่1ใน8ทีมสุดท้ายในระดับประเทศนะครับ ก็ต้องบอกว่าเราภูมิใจมากที่ผลิตภัณฑ์และก็ภูมิปัญญาของคนจังหวัดเลยนะครับได้รับการยอมรับจากทางคณะกรรมการในส่วนกลางนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนจังหวัดเลยครับ ในการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่เข้าร่วมโครงการ KBO นะครับ ทางจังหวัดเลยและสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเลยนะครับก็ได้เสาะหาผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นจากทางสถาบันการศึกษา ปราชญ์ชาวบ้านแล้วก็ช่างเทคนิคต่างๆนะครับเข้ามาช่วยนะครับให้เรามาส่งเสริมกิจกรรม KBO ของจังหวัดเลยครับ แน่นอนครับแม้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราจะเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายของระดับประเทศนะครับแต่ว่าเราจะไม่หยุดพัฒนาในตรงนี้นะครับเราก็จะพัฒนาในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เข้าร่วมโครงการนะครับให้นำนวัตกรรมต่างๆนะครับเข้ามาส่งเสริมเพื่อให้ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพยิ่งๆขึ้นไปนะครับแล้วก็ในส่วนของการส่งเสริมในของเครือข่ายอื่นนะครับ เราก็จะทำให้กลุ่มนี้นะครับเป็นต้นแบบหรือว่าเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับของชุมชนนะครับเพื่อให้กลุ่มอื่นได้มีโอกาสได้เข้ามาศึกษานะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ไปร่วมกันครับ
หากใครกำลังมองหาอาหารพื้นถิ่นอย่างผงแกงใบยะนางรวมไปถึงเมนูอื่นๆนะครับต้องไม่พลาดเลยที่จะกดไปช้อปปิ้งกับเมนูดีๆแบบนี้ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนภูคำที่เต็มไปด้วยผงแกงที่จะทำให้ทุกท่านสามารถทานอาหารถิ่นได้อร่อยง่ายๆภายใน3นาทีแค่นั้นเองนะครับยังไงอย่าลืมกดเข้าไปช้อปปิ้งสนับสนุนกันเยอะๆนะครับและนี่คือโครงการส่งเสริมกระบวนการเครือข่ายองค์ความรู้ Knowledge Based OTOP หรือ KBO จากกรมการพัฒนาชุมชนวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ